ดีกว่า
ตัวละครึ่งเพลงอ่ะ
พี่ต้องอยากร้องเพลงอะไร
อยากร้องเพลงอะไรอ่ะหนูอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่เพลงนี้ให้หนูฟังนะ
เพลงอะไร
ต้าววาฬต้าววาฬมันขอมาพี่กีตาร์
อืม
หนูไม่ต้องร้องหนู save เสียงไว้ก่อน
อืม
พิมพ์ให้พี่ดิคอร์ดรักนะต้าววาฬรักนะ อันนี้ เปลี่ยนมาเล่นบริหารมือมั่งเพราะว่า ตอนนี้พี่ฝึกบริหารมือพี่อยู่
อืม
ทุกวันอ่ะ
ทำอะไร
นี่ไง
อ๋อเหรออ๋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 อ
เขี่ย เขี่ยกีตาร์
เขี่ยกีตาร์ใช้คำว่าเขี่ยกีตาร์
นี่ อืม
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ขอเพลงอะไร
ไอเพลงนั้นมันเพลงอะไรวะ แป๊บนึงนะ เนี่ยคืออะไรอ่ะ
ต้าววาฬน่าใช่เพลงนี้ น่าจะใช่เพลงนี้แหละ
อ๋อเหรอ
อืม
นั้นร้องเลยนี่ดีกว่า พี่นึกว่าเพลงนั้นนะ รักก็คือรักหลงก็คือหลงอะไรอ่ะ
อันนั้นมันเพลงวันเกยตื้น
<laughs> มันวานเหมือนกันไง มาเดี๋ยวเราร้องให้นะ เอยอันนี้เป็นกับน้องกันดีกว่าเพราะว่ามันไม่สูงนะฮะ สูงไหม
ต่ำไม่สูง
ได้นะ
อืม
ก็เปรี้ยวนิดหน่อยนะ
เพลงคู่ร้องได้
เขาทำมาหากินกันน่าดูเลยที่บ้านแล้ว
รักนะต้าววาฬ
เห็นยัง
ใครอ่ะ
ไอโบ
อ๋อนโบมาเมื่อไหร่เนี่ยมา
ไม่ใช่โบไหนโบน้อง
อ๋อ อันไหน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 น้องโบอันไหนแม่พรเนี่ย โคตรเหมือนกันเลย ตอนนี้หุ่นเท่าแม่แล้วเนี่ย ฮะเนี่ยเท่าแม่แล้วเหมือนกันแล้วพี่นึกว่าแม่อันเนี้ยเนี่ย จริง โอ้โห โอเคครับ
เขานึกว่าหนูว่าเป็นใบพร
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานาน ผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนไป
กันก็รู้เราคบกันแบบไหน ไม่อยากให้คิดไปไกล มากกว่านี
ขอมือหน่อยครับ
้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้เข้าใจไหม
ก็เรามันคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหม ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ขอเสียงหน่อยครับ ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไปอย่าได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ
โอนเพิ่มโอนเพิ่ม
เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ของขวัญโอนของขวัญให้น้องไงก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ มีใครสนใจแบบว่าจะฝากรางวัลน้ำใจให้กับโน่กับน้องเพิ่มก็ได้นะครับ
ยังเปิดรับอยู่ตลอด
นานๆแล้วก็มีแหละเสียงร้องเพลง ที่มอบให้ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เรามันคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหม ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ว่าไง ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไปอย่าได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดี ต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปใจฉันก็คงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธ เสียใจ ที่เรา
คู่กันได้ไหม รักนะไอ้ต้าววา
เป็นไง
จบไป
พี่ว่าหนูไปเป็นปลาวาฬไม่เหมาะจะต้องเป็นแบบพวกแบบ
อย่า อย่า ไม่เอา ไม่
แมวน้ำแมวน้ำ
พี่โน่เกือบแล้ว
<laughs>
ไม่
เอาแมวน้ำมาทำไม
ไม่พอแล้วไม่ต้องต่อ
อืม สุดยอดแล้วอันนี้มันเป็นท่าไงท่าของเขาในเพลงนี้เนี่ยพี่ฝันเข้าใจปะ
คนมีเสน่ห์พี่ป้าง
ไม่จะน่ารักไปไหน
ร้องได้ปะ
คนมีเสน่ห์ น่าจะพอได้นะ เดี๋ยวลองร้องให้พี่ฟัง อ๋อ
แหมอ๋อดังเชียวนะอ๋อดังไป
คุณเปลี่ยน ดูที่ค้างมาหนู คือแบบเป็นพวกเพลงพวกอย่างเงี้ยเนี่ยสไตล์อย่างเงี้ยพี่แบบได้ เต้นเต้นเต้นไปดิ เอ๊ะเธอทำไมตัวเธอจึงดำดำ โอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาด2B หน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนมีไหมโต
ไม่มี
ก็เป็นอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำท่อนแขนก็จับว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำในเธอโมโหต้องโดนทับตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรน่าช่างให้ดูไหม
มันไม่ได้ร้องอย่างนี้